รองรับบุญใหญ่กันดีแล้ว ต่อจากนี้ไปเราจะได้พร้อมใจกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระกันนะจ๊ะ ให้ลูกทุกคนนั่งพับเพียบหลับตา พนมมือขึ้นพร้อมๆกันนะจ๊ะ อานัมยังมุตสสะภะคะวะโต อุปภาคณมการังกะโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
จะนับจะประมาณมิได้
จะนับจะประมาณมิได้
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
จะนับจะประมาณมิได้
จะนับจะประมาณมิได้
พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธรรมรัตนะ
ธรรมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธรรมรัตนะ
ธรรมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
อิมัง
อิมัง
สูปะพยัญชนะ
สูปาพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
พุทธกังวรัง
พุทธกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ธัมมัสสะ
ธัมมัสสะ
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาข้าวพระ
บูชาข้าวพระ
ทั้งหวานทั้งคาว
ทั้งหวานทั้งคาว
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาข้าวพระ
บูชาข้าวพระ
ทั้งหวานทั้งคาว
ทั้งหวานทั้งคาว
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจา
ในอ้ดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว
ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว
จะนับจะประมาณมิได้
จะนับจะประมาณมิได
พ้ระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว
ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว
จะนับจะประมาณมิได้
จะนับจะประมาณมิได
พุท้ธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาข้าวพระ
บูชาข้าวพระ
ทั้งหวานทั้งคาว
ทั้งหวานทั้งคาว
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาข้าพระ
บูชาข้าวพระ
ทั้งหวานทั้งคาว
ทั้งหวานทั้งคาว
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจา
ในอ้นาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
บุญใด
บุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บูชาข้าพระนี้
บูชาข้าวพระนี้
ขอบุญนั้น
ขอบุญนั้น
จงดลบันดาลให้
จงดลบันดาลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์
ได้ความสุข
ได้ความสุข
ได้สำเร็จมรรคและผล
ได้สำเร็จมรรคและผล
ในการปัจจุบันนี้เท
ในิการปัจจุบันนี้เท
ด นิพิพานะปัจจโยโหตุ
น นิพพานปัจจโยโหตุ